คุณคิดยังไงกับเคียว ky0n เคียว
เหรอ
ทำไมหน้ามึงดำขนาดเนี้ยไม่เห็นเฮียอะไรเลย
กราบห้ำกู
ไอ้เฮียมึงกูแบบ so sad
ผมไม่เห็นหน้าพี่
เออช่างมันเถอะมึง มึงมีเวลา2 นาทีในการตอบคำถามของกู
อ่าตอบ
ถ้าเกิดตอบไม่ได้มึงก็แพ้
เหรอ
เริ่มเลยนะครับผมคุณคิดยังไงกับคุณลุงที่เดินผ่านกล้องกับคลิปกราบรถ
ก็อย่าหนีวันหลังคนอย่าหนี
อ่า
มึงจะเกาพุงทำไมเล่า
อ่าคิดจะพักครับ
คิดถึง
คิดแค่
คำถามต่อไปนะครับผม ถ้าเกิดคุณเกิดเป็นมอไซค์ครับ
ก็ผมก็จะให้คนอื่นขี่ครับ
<laughs> ทำไมวะ
ก็พี่ถามว่าถ้าเกิดผมเกิดเป็นมอไซค์ เออผมก็ต้องให้คนอื่นขี่ป่ะ
โอเคถือว่าดีครับถือว่าดีเป็นไปด้วยดีนะครับผมไอ้ที่เขาบอกว่าเท่าไหร่เนี่ยครับ
เท่าไหร่ 500ครับ
อะไรเท่าไหร่ครับผมคือแบบว่าสูงเท่าไหร่หรือว่าป้าขนมครกขายเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยฮะอยากรู้ว่าอะไรเท่าไหร่ครับ
ถ้าเกิดพูดถึงขนมครกเนี่ยก็อร่อยนะ
เออใช่ใช่อร่อย
ถ้าเกิดเป็นขนมถ้วยก็อร่อยเหมือนกัน
อร่อยอร่อยกว่าด้วยนะบางทีเนาะ
ขนมเบื้องนี่ยิ่งอร่อยนะ
เออกรอบๆโอ้โหชอบไส้นี่อร่อยจริง
ทองหยิบทองหยอดหมอยทองหมอยทองหมอยทองเงี้ย
บอกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะฮะเกี่ยวเหี้ยอะไรคำถามกูครับผม
อ๋อ ก็เท่าไหร่เขาก็ถามว่าแบบไอ้นั่นของมึงอ่ะเท่าไหร่
กูว่าแล้วกู ถูกต้องเออ
วัดกันไงวัดกันว่า
มึงเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างนี้ใช่ไหม
กี่นิ้ว กูว่า20
เออ
นิ้ว10 นิ้วจริงๆเนี่ยนับดิสิบ
อ๋อ 1 10ตีนมึงนี่ ขอล้างก่อนนะฮะแล้วคนขับแท็กซี่หายไปไหนครับ
ก็เขาหายไปถามอีกคนว่าเท่าไหร่ครับเพราะว่าเขาก็โดนชนมาเหมือนกันชนมาชนกลับไม่โกงเป็นแบบทอดๆชนกันเป็นทอด
ถือว่าเป็นนโยบายที่ดีนะครับของนายกรัฐมนตรีนะฮะ
ๆอ่าครับเป็นการดีนะที่ให้ประชาชนมีขนาดเท่าไหร่เท่าไหร่คือความยาวอย่างเงี้ย
แบบ อ๋อคือยาวขนาดนี้คือเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ
ใช่
เท่าไหร่อ๋อดีนะครับผมใช้ได้ใช้ได้ครับ คุณคิดยังไงครับกับการที่มีคนเดินมาปาโทรศัพท์ของคุณครับ
ผมคิดว่ามันเป็นสัตว์น้ำชนิดหนึ่งนะที่แหวกว่าย
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
เดี๋ยวนี้เขาผลิตกันแล้วเหรอแบบปลาอิเล็กทรอนิกส์แบบเป็นโทรศัพท์ว่ายได้ กราบรถกู
แต่กี้กูไปเยี่ยวมาฮะไอการปาโทรศัพท์มันเกี่ยวอะไรกับกราบรถกูครับ
กูก็อยากถามครับว่ามันเกี่ยวเหี้ยอะไรที่มึงถาม ปาโทรศัพท์นี่คนละเรื่องกันเลย
แล้วเที่ยวปะครับ
ลุกไซชัก
เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่
เท่าไหร่นะฮะนี่มันเกิน2 นาทียังวะกูไม่ได้จับเวลาวะ
เกินแล้ว
เกินแล้วต่อคำถามต่อไปครับแกมมี่ครับผมเท่าไหร่ครับ
แกมมี่ ผมคิดว่าถ้าเกิดการปรับแกมมี่สูงเนี่ยมันจะทำให้สว่างขึ้นนะถ้าเกิดปรับต่ำก็มืดนั่นแกมมา งงแดกมึง
ถ้าเกิดคุณเนี่ยนะครับผมเป็นคนที่ถูกรักอยากเป็นคนที่ถูกใครสักคนเข้าใจ จะทำยังไงครับ
ก็ช่วยเติมชีวิตที่ว่างเราช่วยเอาความรักมาให้ ขอได้
ได้ไหม
ไหม
รู้ยังครับว่าทำไมเราอยู่ด้วยกันได้ครับก็ขอบคุณสำหรับคุณเคียว ky0n มากเลยครับผม ครับก็
ครับ
bye bye นะครับผม สำหรับ <laughs> ไม่มีโอกาสบอกลาอย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับผมข่าวสารใหม่ๆจากช่องดราม่าช่องนี้ครับ Zellfie bye